Fullmetal Alchemist Mobile จาก Square Enix เป็นเกมแนว Tactical RPG ที่เราจะได้จัดทีมและวางแผนให้กับเหล่าตัวละครดังจากแขนกลคนแปรธาตุเข้ากำจัดศัตรูตามเนื้อเรื่องในอนิเมะให้สิ้นซาก เป็นเกมที่ภาพสวย gameplay ดี และมาพร้อมกับเสียงพากย์ญี่ปุ่นแบบจัดเต็ม เกมนี้จะน่าสนใจแค่ไหนกันนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยครับ เรามาดูภาพรวม gameplay ของเกมนี้กันก่อน โดยเราจะต้องจัดทีมตัวละคร อัปเกรด และจัดตำแหน่งพวกเขาบนสนามรบให้เรียบร้อย จากนั้นเราจะต้องทำการสั่งการพวกเขาให้เข้ากำจัดศัตรู หรือสนับสนุนเพื่อนร่วมทีม พร้อมกันนั้นเราก็จะต้องตะลุยไปใน dungeon ต่างๆ เพื่อฟาร์มไอเทม ท้าทายด่านสุดโหด และเข้าปะทะกับทีมของผู้เล่นคนอื่นใน arena ต่อไป เรามาดูสิ่งน่าสนใจของเกมนี้กันต่อ โดยเราจะมาเริ่มกันที่กราฟิกกันก่อน กราฟิกเป็นสามมิติเต็มรูปแบบ ที่ได้นำลายเส้นของอนิเมะแขนกลคนแปรธาตุมาเนรมิตเป็นโมเดลสามมิติสุดงดงามทั้งตัวละคร ศัตรู ฉาก และ cutscene ต่างๆ โดยเหล่าตัวละครสุดเท่จะมาพร้อมกับการโจมตีและ skill ประจำตัวที่แทบจะถอดแบบมาจากในอนิเมะเลย ใครชื่นชอบอนิเมะเรื่องแขนกลคนแปรธาตุบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนถ้ามาเล่นเกมนี้ครับ การต่อสู้จะเป็นแนววางแผนเต็มรูปแบบ โดยก่อนอื่นเราจะต้องเลือกตัวละครที่จะใช้และจัดตำแหน่งการยืนให้เรียบร้อยสักก่อน พอการต่อสู้เริ่มขึ้น เราก็จะต้องเคลื่อนพวกเขาไปบนช่องสี่เหลี่ยม เพื่อทำการโจมตี ใช้ skill ใช้ไม้ตาย หรือจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้ ขึ้นกับว่าแผนของเพื่อนๆเป็นอย่างไรนะครับ การโจมตีของตัวละครแต่ละคนจะมีระยะและรัศมีการโจมตีที่ไม่เท่ากัน ถ้าเราศึกษาการทำงานของ skill เหล่านั้นมาดี เราก็จะสามารถใช้ skill ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ส่งผลให้เราสามารถสร้าง combo สุดโหด และสามารถกำจัดศัตรูได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วย ยกตัวอย่างเช่น การใช้ skill หมู่ที่มีรัศมีการโจมตีเหมือนกัน ก็จะทำให้เราสามารถกำจัดศัตรูทั้งแผงลงได้แบบสบายๆเลยนะครับ การโจมตีแต่ละครั้งตัวละครที่โดนโจมตีจะสามารถสวนกลับได้ทันที ถ้าระยะการโจมตีถึง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ระยะการโจมตีของศัตรูก็จะสามารถเข้าโจมตีจุดบอด เพื่อไม่ให้มันสวนกลับเราได้ ซึ่งเราสามารถใช้ลูกเล่นจุดบอดนี้ในการกำจัดศัตรูได้ โดยไม่ให้ตัวละครของเราโดนแตะแม้แต่ปลายก้อย โดย step การเล่นจะเริ่มด้วยการให้ตัวละครที่สามารถโจมตีจุดบอดของศัตรูได้ลุยเข้าไปก่อน เพื่อลดเลือดมันให้ได้มากที่สุด จากนั้นจึงค่อยให้ตัวละครใดก็ได้เข้าโจมตีครับ ดังนั้นจะเห็นนะว่าลำดับการโจมตีของเกมนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากจริงๆ ความได้เปรียบเสียเปรียบธาตุจะมาในรูปแบบของบทบาทตัวละคร โดยถ้าชนะธาตุตัวละครของเราก็จะโจมตีได้แรงขึ้น ซึ่งในส่วนนี้จะมีรายละเอียดคอยบอกอยู่เป็นระยะ อีกทั้งตัวสีของบทบาทก็ถูกทำให้สอดคล้องกับธาตุที่ทุกคนคุ้นชินกันอยู่แล้ว เราจึงสามารถเข้าใจระบบธาตุของเกมนี้ได้ไม่ยากเลยแหละครับ การจัดทีมนั้นเราสามารถจัดและเลือกตัวละครมาเข้าทีมได้อย่างอิสระเลย แต่ถ้าอยากจะให้ทีมเก่งมากขึ้น แนะนำว่าควรจัดให้ตัวละครในทีมมีฝ่ายครบตามที่กำหนดครับ เพราะจะทำให้ทีมของเราได้รับ buff พิเศษเพิ่มขึ้นมา ซึ่ง buff พิเศษเนี่ยมีประโยชน์มาก และจะช่วยทำให้การต่อสู้ของเรานั้นง่ายขึ้นด้วย อยากได้ buff ไหนก็ไปลองเลือกตัวละครและจัดทีมกันดูนะครับ การอัปเกรดตัวละครให้เทพขึ้นจะประกอบไปด้วยการอัพเลเวล การทะลวงเพื่อเพิ่มเลเวลสูงสุด การอัพดาว การอัปเกรด Ability และการสวมใส่พร้อมอัปเกรดการ์ดสามประเภท ซึ่งการอัปเกรดส่วนใหญ่ไม่ยาก แค่ฟาร์มทรัพยากรจาก dungeon ต่างๆ มาให้ครบเป็นอันจบ ดังนั้นสิ่งที่ต้องคิดคือจะอัปเกรดตัวละครไหนมาใช้มากกว่า เพราะถ้าอัพมั่วระวังทรัพยากรไม่พอนะครับ ระบบฝ่ายจะเป็นการใส่ตัวละครที่มีฝ่ายตรงกับที่กำหนดลงไปเพื่อรับค่า status โบนัส โดยยิ่งตัวละครที่เราใส่ลงไปนั้นมีความเก่งมากเท่าไหร่ ค่า status ที่ได้ก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นไปด้วย ซึ่งความเด็ดคือตัวละครจะได้รับค่า status โบนัสทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าได้ตัวละครใหม่มา หรือมีการอัปเกรดตัวละครอะไรเพิ่มเติม ก็อย่าลืมแวะมาเช็คและสับเปลี่ยนกันด้วยนะครับ การฟาร์มแบบ Idle ถือเป็นระบบที่จะมอบไอเทมจำนวนมากมาให้กับเราใช้งาน โดยไอเทมส่วนใหญ่จะเป็นเงินและของสำหรับการอัปเกรดตัวละครของเรา ซึ่งถ้าโชคดีมากพอ เราก็จะมีโอกาสได้รับไอเทมมาสะสมเพื่อแลกรับตัวละครระดับ เอส อาร์ ได้ด้วยนะครับ โดยการฟาร์มแบบ Idle เนี่ยสามารถสะสมไอเทมได้สูงสุด สิบสอง ชั่วโมง และถ้าอยากได้ไอเทมมากขึ้นในการฟาร์มแต่ละครั้ง เราก็จะต้องไปผ่านด่าน challenge ของระบบนี้ให้ได้ซะก่อน โดยยิ่งผ่านด่านไปได้ไกลมากเท่าไหร่ ไอเทมที่ได้ก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าทีมเทพพอแล้วก็อย่าลืมมาเล่นด่าน challenge กันด้วยนะครับ dungeon จะประกอบไปด้วย Main Story ดื่มด่ำไปกับเนื้อเรื่องสุดเข้มจากอนิเมะ Side Quest ผ่านด่านเนื้อเรื่องย่อยที่เข้มข้นไม่แพ้กัน และมีความยากหลายระดับ Daily Quest ฟาร์มไอเทมจำเป็นมาใช้งานได้อย่างไร้ขีดจำกัด จะมีจำกัดแค่โบนัสที่ได้ในแต่ละวันนะครับ และ Combat Tactics เรียนรู้ลูกเล่นและคอมโบต่างๆ ที่จะช่วยทำให้การต่อสู้ของเรานั้นสนุกมากยิ่งขึ้น เราสามารถเข้าปะทะกับผู้เล่นคนอื่นได้ผ่านระบบ Arena ซึ่งการเล่นจะต่างจากปกตินิดหน่อยตรงที่ในแต่ละ turn เราสามารถออกคำสั่งตัวละครได้แค่คนเดียวเท่านั้น มันจึงทำให้การเล่นในแต่ละ turn ต้องคิดมากขึ้นเยอะเลยทีเดียว โดยในโหมดนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นเองหรือกด auto ถ้ามั่นใจในความเทพของทีมก็กด auto ไปเลยก็ได้นะครับ เราสามารถหาตัวละครใหม่ได้จากการกาชา ซึ่งถ้าโชคดีมากพอ เราก็จะมีโอกาสได้รับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มาใช้งาน แต่ถ้าได้แค่ เอส อาร์ ก็ไม่ต้องช้ำใจ เพราะ เอส อาร์ เกมนี้ก็ใช้งานได้นะ แถมยังได้ซ้ำมาอัพดาวง่ายกว่าด้วย อีกทั้งพวกตัวซ้ำทั้งหลาย เรายังสามารถนำมาใช้เป็นวัตถุดิบอัพดาวขั้นสูงของตัวละครหลักได้อีก ดังนั้นกาชาเกมนี้ถือว่าไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่ครับ เพราะทุกอย่างที่ได้มาเอามาใช้ได้หมดเลย โดยรวมเป็นเกมแนววางแผนจากอนิเมะที่งานดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานภาพกราฟิกที่ทำออกมาได้ดี และมีคุณภาพที่สูงมาก gameplay แนววางแผนที่ต้องใช้สมองเต็มรูปแบบ ตัวละครจากในอนิเมะที่มาพร้อมกับการโจมตีและ skill ประจำตัวแบบจัดเต็ม และระบบสุดหลากหลายที่จะทำให้เราสนุกกับเกมนี้ได้มากขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบแขนกลคนแปรธาตุและกำลังหาเกมแนววางแผนเล่นอยู่ ผมขอแนะนำเกมนี้เลยครับ และนี่ก็คือเกม Fullmetal Alchemist Mobile นะครับ เป็นเกมแนว Tactical RPG จากแขนกลคนแปรธาตุที่ทำออกมาได้ดีสมการรอคอยมากๆ ถ้าชอบเล่นเกมแนววางแผน และชอบตัวละครจากอนิเมะเรื่องนี้ บอกเลยว่าเล่นได้ยาวๆ เพื่อนๆที่สนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปชวนเพื่อนมาเล่นไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะว่าเล่นไปด้วยกันสนุกกว่าเล่นคนเดียวแบบหงอยเหงานะ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง Mustplay เพื่อติดตามคลิปจากเกมใหม่ๆ ที่จะลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ ไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay ด้วย ติดตามข่าวสารเกมมือถือน่าเล่นใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ